ข่าวด่วน โค้ชแอนจ์ ปอสเตโคกลูถูกไล่ออกหลังคุมทัพน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ได้เพียง สามสิบเก้า วัน โดยไม่เคยนำทีมคว้าชัยชนะแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือสถานการณ์ที่ทำให้แฟนบอลต้องสะดุ้งและสงสัยว่าทำไมทีมฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกถึงตัดสินใจได้รวดเร็วขนาดนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่าคลางแคลง เราไปดูรายละเอียดกันเถอะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลชื่อดังจากอังกฤษ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ปลดแอนจ์ ปอสเตโคกลูออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้ว หลังจากที่เขาไม่สามารถนำทีมประสบความสำเร็จได้เลยทีมเจ้าป่า ซึ่งเล่นในลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกที่เป็นเหมือนศึกชิงแชมป์ระดับชาติของอังกฤษ คุณสามารถจินตนาการได้ว่าเป็นเหมือนไทยลีกของเราแต่ใหญ่กว่ามาก และมีทีมระดับโลกได้เปิดสนามบ้านอย่างซิตี้กราวด์แต่กลับแพ้เชลซีไปอย่างขาดลอย ด้วยสกอร์ ศูนย์ถึงสาม เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม นี่เป็นผลพวงจากการที่ปอสเตโคกลูคุมทีมได้เพ ในยง สามสิบเก้า วันและตลอดช่วงเวลานั้น เขาไม่เคยพาทีมชนะแม้แต่เกมเดียวเลย โดยผลงานออกมาเป็นเสมอ สอง นัดแพ้ หก นัด ในทุกรายการที่ลงสนาม เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นกับวงการฟุตบอลโค้ชหรือผู้จัดการทีมในลีกดังกล่าวมีหน้าที่วางแผนกลยุทธ์ฝึกซ้อมนักเตะและตัดสินใจในเกมการถูกไล่ออกเร็วแบบนี้มักเกิดจากแรงกดดันจากแฟนบอลเจ้าของสโมสรและผลงานที่ไม่เข้าตาซึ่งในกรณีนี้ปอสเตโคกลูเข้ามาแทนที่นูโน่ เอสปิริโตซานโตเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาแต่กลับไม่สามารถพลิกสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้เลยแม้จะพยายามปรับทีมแต่ผลลัพธ์ยังคงน่าผิดหวังสโมสร จึงตัดสินใจปลดเขาในทันทีหลังเกมแพ้เชลซีและประกาศอย่างชัดเจนในแถลงการณ์ว่าหนอ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ขอยืนยันว่าหลังจากผลงานที่น่าผิดหวังต่อเนื่องแอนจ์ ปอสเตโคกลูถูกปลดออกจากหน้าที่ ในฐานะหัวหน้าโค้ชโดยมีผลทันทีสโมสร จะไม่ให้ความเห็นเพิ่มเติมในเวลานี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปในโลกฟุตบอลที่มีการเปลี่ยนโค้ชบ่อยครั้งแบบนี้บางคนอาจสงสัยว่าทีมฟุตบอลควรให้โอกาสโค้ชใหม่ได้นานขึ้นหรือไม่ แม้จะมีตัวอย่างเช่นโค้ชบางคนที่พลิกสถานการณ์ได้ในเวลาไม่กี่เดือนแต่ก็มีอีกหลายกรณีที่ทีมต้องรอจนเกือบสิ้นฤดูกาลแต่สำหรับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ การตัดสินใจนี้สะท้อนถึงความต้องการผลลัพธ์ทันทีในลีกที่แข่งขันสูงซึ่งอาจเป็นจุดที่ก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างบางคนเห็นด้วยว่าต้องการโค้ชที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการไล่ออกเร็วเกินไปอาจส่งผลสา นิยอต่อความมั่นคงของทีมหรือแม้แต่การพัฒนานักเตะใหม่ๆที่ยังปรับตัวไม่ทัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างในไทยลีกเช่นเมื่อทีมใดทีมหนึ่งไล่โค้ชหลังแพ้ติดต่อกันก็มักเกิดการถกเถียงว่าควรเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงทันทีแต่ในพรีเมียร์ลีกความกดดันนั้นใหญ่ยิ่งขึ้นเพราะเกี่ยวข้องกับเงินทุนมหาศาลและความคาดหวังของแฟนบอลทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นกรณีของปอสเตโคกลูที่เคยประสบความสำเร็จกับทีมอื่นๆก่อนหน้านี้การมาคุมฟอเรสต์ที่กำลังพยายามฟื้นฟูตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและนี่อาจเป็นบทเรียนว่าการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่สำคัญแค่ไหน ดังนั้นเรื่องนี้จึงน่าสนใจและน่าเถียงถึงขีดสุด คุณคิดว่า สามสิบเก้า วันนับว่าก่อนเกินไปหรือไม่ หรือว่าการตัดสินใจของสโมสรแอนฟอเรสต์นั้นสมเหตุสมผลในโลกฟุตบอลที่แข่งขันสูง และถ้าคุณเป็นเจ้าของทีมคุณจะจัดการอย่างไร บอกกันหน่อยสิในคอมเมนต์ อย่าลืมแชร์ความเห็นของคุณไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราชื่นชอบการแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะ